คลิปวิดีโอนี้นะครับเราอยู่กับ Mazda 2 ในโมเดล สองพันยี่สิบห้า รุ่น Signature ในทรง ห้า ประตูกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสุดในกลุ่ม City Car ในราคารถ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และแนวทางการแต่งรถสีดำในสไตล์ของ Mazda คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ไปดูรถคันนี้พร้อมกันนะครับไป สีดำ Jet Black เป็นสีที่ทรงพลังมากๆนะฮะ รับกับกระจังหน้า sport design หล่อมาก รถคันที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้า Mazda 2 ในโมเดล สองพันยี่สิบห้า รุ่น Signature หรือว่าเป็นรุ่นตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ กระจังหน้ารังผึ้งล้อดำมาจากโรงงาน เบาะหนังตัดหนังกลับเดิน trim ภายในเป็นสีแดงเพิ่มความสปอร์ต เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มด้านหน้ามี Adaptive Cruise Control มาให้ ไฟหน้าเป็น Auto High Beam ปรับสูงต่ำให้เองโดยอัตโนมัติ Blind Spot เตือนรถในมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างซ้ายขวา ด้านหลังมีระบบ Cross Traffic Alert เตือนรถในมุมอับสายตาแนวทะแยงนะครับ นอกจากมีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยหลังแล้ว ราคารถคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำ Jet Black เป็นสีที่ราคารถไม่เพิ่มด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะมองข้ามสีดำไปเพราะว่าเป็นสีที่ค่อนข้างอึมครึมนิดนึงนะ และเป็นสีที่จะต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ แต่ในคลิปวิดีโอนี้จะมีความพิเศษตรงที่เดี๋ยวผมจะให้ดูแนวทางการแต่งรถในสไตล์ของ Mazda การจัด fitment การเลือกล้อ การใส่ปั๊ม พูดถึงตัวรถก่อนในกลุ่ม City Car นะครับแข่งขันกันเดือดมากๆ ทั้งรถไฟฟ้าทั้งกลุ่มไฮบริด Mazda ยังมี character เฉพาะตัวเป็นพลังงานทางเลือกที่ทุกคนคุ้นเคยเลยกัน เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ไม่มีระบบเทอร์โบเข้ามาพ่วงนะครับ ในระยะยาวไม่ต้องดูแลส่วนพ่วงของระบบเทอร์โบ ไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาพ่วง ไม่ต้องดูแลระบบ regen ไฟต่างๆ แน่นอนครับ เวลาขายรถหลายๆเต็นท์หลายๆค่ายนะครับ จากที่ผมสอบถามมานะฮะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับในการซื้อว่าเอ้ยประกันแบตเตอรี่ยังอยู่ไหม นอกจากเป็นเครื่องระบบเดียวแล้วนะครับ การรับประกันหลังการขายของ Mazda พื้นฐานเนี่ยมีการรับประกันให้ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร แต่ Mazda เนี่ยยังมีการรับประกันหลังการขายเพิ่มอย่างเช่น ตัวเครื่องยนต์บล็อกท่อนตรง capacitor ระบบเกียร์มีการรับประกันให้จาก สาม เป็น ห้า ปี ใช้ยาวๆได้เลยครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เสถียรมากๆ แล้วดูแลง่ายม มากนะครับ รถคันนี้ผมถ่ายเป็นทรง ห้า ประตูนะฮะ จะเหลือแค่บางสีเท่านั้นนะครับ สีดำตอนนี้คนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ต้องลองเช็คสีอีกทีหนึ่งนะ หลักๆก็เป็นสีพื้นนะ สีขาว สีเทา สีดำเนี่ยเหลือน้อยเพราะว่าพักหลังๆไม่ค่อยได้รับความนิยม ถือว่าเป็นสี limited เลย เป็นสีที่หายากมีน้อยคันมากๆ แคมเปญนะครับ มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวด ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะฮะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคมไฟหน้ารมดำ การกระจายแสงเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Lamp มาให้ เปิดปิดสูงต่ำให้เองโดยอัตโนมัติ รับกับ Signature Wing รมดำมาให้จากโรงงานเลยนะครับ กระจังหน้าหกเหลี่ยมเป็นแบบรังผึ้งเฉพาะในรุ่นตัวท็อปเท่านั้น โลโก้เป็นแบบกระจกนะฮะสามมิติ มีเรดาร์ Adaptive Cruise Control ฝังอยู่ด้านใน มีสัญลักษณ์สีแดงเพิ่มความสปอร์ตและเป็นจุดเด่นสายตาให้กับรถนะฮะ ดีไซน์กันชนหน้า บางคนอาจจะไม่ชอบดีไซน์ที่แบบเหมือนเป็นการไว้หนวดเนอะสีดำก็จะกลืนเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เป็นดีไซน์ที่ดีที่สุดที่ Mazda เคยออกแบบช่องลมเนี่ยให้มีความใหญ่มากขึ้น รับอากาศบริเวณด้านล่างเข้ามาเต็มๆนะฮะ ระบายความร้อนช่อง Airflow ได้ดีขึ้นมากๆนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า มาให้จากโรงงาน ในรุ่น Signature เนี่ยโทนสีของล้อจะเป็นโทนสีรมดำ Mazda จะให้แก้มยางเนี่ยที่มีความหนา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหน้าผิวสัมผัสคือ หนึ่งแปดห้า นะคะยางที่ติดรถมาเป็นดันล็อปมีระบบ จี วี ซี Plus นะครับ เป็นระบบช่วยเหลือในการขับขี่ เวลาที่เราเลี้ยวหรือว่ามีการปรับแต่งพวงมาลัยเนี่ย ระบบตัวนี้จะช่วยลดแรงบิดเพื่อทำให้เราเข้าโค้งได้เนียนขึ้น คนที่เพิ่งหัดขับรถ character ของตัวรถไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป รถที่ขับสนุกเวลาที่เราอยู่หลังพวงมาลัยเป็นแบบไหน Mazda คือสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด ด้านข้างแสงที่ตกกระทบบนตัวถังเปรียบเสมือนงานศิลปะปลายพู่กันของญี่ปุ่น โคโดดีไซน์เนี่ยถึงแม้ว่ารถจอดอยู่กับที่ เราจะได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวโดยผ่านแสงที่พาดผ่านนะฮะ นี่คือคอนเซปต์ด้านท้ายตัวรถนะฮะ สวยมากนะครับ สีดำ Jet Black นะ กันชนท้ายดีไซน์แบบใหม่ ความปลอดภัยด้านท้ายเนี่ยจะมีเรดาร์นะครับ Rear Cross Traffic Alert เตือนรถในมุมอับสายตา ในขณะถอยหลังเป็นแบบแนวทะแยงนะครับ นอกจากมีเซ็นเซอร์มีกล้องแล้ว เปิดมาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ ด้านท้ายตัวรถประมาณนี้เลย ทรง ห้า ประตูจะมีความยาวที่น้อยกว่าทรง สี่ ประตูนะครับ ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ข้อดีก็คือน้ำหนักตัวรถจะเบากว่า แต่ต้องแลกมาด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายแบบนี้นะครับ ด้านล่างรถยุคใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่มีตัวยางอะไหล่มาให้แล้วนะ ก็จะเป็นตัวชุดปะฉุกเฉินมาให้นะครับ เบาะสามารถพับแยกได้นะฮะ เป็นแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มีที่กั้นสัมภาระมาให้ อ่า เวลาปิดก็ปิดจากตรงนี้นะครับ ปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวรถกันนะครับ ภายในเป็นสีดำตัด trim นิดนึงเป็นสีแดงเช่นกรอบช่องแอร์ การเดิน trim ของตัวเส้นด้าย ดีไซน์ของตัวเบาะ แบบนี้ที่ดูเรียบๆแต่ให้ความสปอร์ต ในปีนี้เบาะปรับแบบ manual ลดต้นทุนนั่นแหละทำราคาให้ดีขึ้น คนที่ได้เบาะไฟฟ้าไปก็ยินดีด้วย แต่ว่าเบาะแบบนี้ใช้งานแบบ daily use ทั่วไปได้สบายมากๆนะครับ การออกแบบของตัวเบาะมีคอนเซปต์อยู่นะครับ ปีกเบาะพนักพิงด้านหลังถูกออกแบบมาให้รองรับกับสรีระของคนขับ กระดูกเชิงกรานเวลาที่เราเดินกับท่าที่เรานั่งเนี่ยเป็นธรรมชาติที่สุด ดีไซน์หนังสลับกับหนังกลับจะให้ความนุ่มนวลมากๆ ใต้หนังกลับเนี่ยเป็นผ้าเพิ่มความนุ่มนวลช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับ เดินขอบ trim ด้านข้างเป็นสีแดงแบบนี้เลย เออ สวยมากนะครับ แผงข้างประตูเดิน trim เป็นด้ายสีแดงเหมือนกันแบบนี้ ตัดด้วยหนังกลับ ตรงนี้เป็นแบบบุนุ่มนะครับ มีการตัดเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะฮะ เป็นลายด้ายคาร์บอนนะ เป็นลาย Kevlar กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าได้เป็นออโต้หนึ่งบานนะครับ นี่คือ interior ภายในตัวรถของ Mazda นะครับ เป็นดีไซน์ที่เราคุ้นเคยเลยกันนะฮะ ก็ออปชันต่างๆเนี่ยผมมองว่า บางรุ่นอาจจะมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่แตกต่างกันไปเนอะแต่ว่าการทำราคาออกมาแบบนี้ แล้วออปชันที่มีอยู่ในคันนี้ ผมว่าจบแน่นอนนะครับ จบแล้วก็เพียงพอกับการใช้งานมากๆ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังมาให้เป็นหนังแท้นะครับ เดิน trim ของตัวเส้นด้ายเป็นด้ายจริงมาให้นะ ฝั่งขวามือมี Cruise Control เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ เปิดปิดได้ ควบคุมเครื่องเสียงอยู่ฝั่งนี้ Paddle Shift มีมาให้นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ ไฟหน้าอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติ ตัวเรือนไมล์นะครับ มีหน้าจอ Active Driving Display นะครับ นี่เป็นแผ่นใสๆอันนี้ จะมีตัวเลขขึ้นที่กระจกแบบนี้เลย เวลาที่เราขับรถเดินทางไกลนะครับ เราไม่ต้องชำเลืองสายตาลงมาที่ตัวเรือนไมล์แบบนี้ ด้านซ้ายบอกตำแหน่งเกียร์เลขไมล์จริง ตรงกลางบอกรอบของเครื่องยนต์ แล้วก็มี speed บอกตรงนี้ได้จุดหนึ่ง ด้านขวา บอกอุณหภูมิภายนอก แล้วก็ range น้ำมันที่ยังเหลืออยู่ในถังนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะฮะ เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วเหมือนเดิม เป็นแบบ touch screen ได้นะ จิ้มได้ สัมผัสได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ การเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto เนี่ย รถบางรุ่นอย่างของ Mazda เนี่ย ยังเชื่อม Wi-Fi ไม่ได้ใช่ไหม ตัวเสียบกับตัว ยู เอส บี อ่ะสามารถเชื่อม Wi-Fi ได้ทันที เออ นั้นผมเคยลองใช้อยู่ใช้ดีมากนะครับ คือใช้แทนกันได้เลยนะครับ มีระบบหลายอย่างมากๆนะครับ ด้านบนเป็นระบบเตือนระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ เป็นระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะฮะ Smart City Brake Support นะ นี่ ก็มีมาให้นะ Blind Spot เตือนรถเมื่อเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยสามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยนะครับ เกียร์จะไม่เหมือนกับรถยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็คือจะเป็นระบบ Torque Converter นะ จะมีเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เหมือนจักรยานนะครับ มีโหมดสปอร์ตเข้ามาให้ เป็นเกียร์ manual สามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องถอยหลังนิดนึงนะครับ เข้าเกียร์ R แบบนี้ นี่เข้าเกียร์ R มีเซ็นเซอร์บอก แล้วก็มีกล้องบอกนะ แล้วเวลาที่ Cross Traffic Alert ทำงานเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์เป็น เรดาร์อยู่อ่าครับ เข้ามาดูพื้นที่ด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นี่คือพื้นที่ภายในด้านหลังของ Mazda นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ภายในรถของ Mazda 2 เนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างเหมือนรถตลาด แต่เราสามารถนั่งใช้งานทั่วไปได้ รถ Mazda ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะฮะ เหมาะกับคนที่ชอบขับรถเป็นพิเศษนะครับ อาจจะแบบมีเพื่อนนั่งไปได้บ้าง อ่า วิ่งระยะทางไกลๆระยะยาวๆเนี่ยอาจจะมีความอึดอัดนิดนึงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูภายในรถนะครับ ตอนนี้ผมนั่งท่าที่ผมปรับขับเลยนะฮะ ระยะต้นขาก็ประมาณนี้ อาจจะไขว่ห้างไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีพื้นที่ฟรีของขาอยู่แบบนี้ กำปั้นนะครับ มันก็ยังพอแบบมีเหลืออยู่บ้างนะฮะ ก็อยากให้เข้ามาดูรถกันที่โชว์รูมมากกว่านะครับว่า กว้างแคบลักษณะการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พื้นที่ระยะเลดรูมนะครับ ก็ถ้านั่งสไลด์หน่อยมันก็จะเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นนะ ก็วางตรงนี้ได้พอดีเลย อ่า นี่นะครับ อ่ะ โอเค มาครับ มาถึงจุดไฮไลท์แล้วนะฮะ นี่คือแนวทางการแต่งรถสีดำแบบนี้ทรงนี้หล่อมากนะฮะ แต่รถคันนี้เป็นทรงเอ่อสี่ประตูนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ แนวทางการแต่งรถนะครับ ไม่มีอะไรมาก เรียบๆเลยใส่ลิ้นทรง อาร์ เอส นะครับ เป็นทรง Extreme ก็ได้นะ เออ จุดเด่นเลยนะครับที่ทำให้รถคันนี้มีเสน่ห์นั่นคือล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะ ดูดิ ขยายจาน รับกับตัวปั๊มเบรก H-Drive หล่อมากนะครับ ใส่ฮับกลางเป็นสีทอง ฮับลิงก์เป็นสีส้ม เออ รับกับยาง Bridgestone ตัวนี้ทัวรันซ่านะ ทัวรันซ่า อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ใส่ตัว ผมดูแล้วช่วงล่างเป็น H-Drive แล้วก็สตัดปรับเกลียว fitment ประมาณ หนึ่ง นิ้วสอดพอดีเป๊ะนะครับ สวยมาก คันนี้เป็นดีเซลนะครับ ดีเซล ใช้จานเดิมนะ ใช้จานเดิม แล้วก็ข้างหลังเป็นประมาณ สอง นิ้วสอดนะครับ สอง นิ้ว นิ้วครึ่งอ่ะ สอง นิ้วฟิตฟิตหน่อย นี่ นะโช้ค strut โช้ค strut เป็น H-Drive นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวผ้าเบรกของ Nexter ตัวนี้น่าจะเป็น Nexter Pro นะ อืม ด้านท้าย อันนี้ผมพยายามไม่ถ่ายให้เห็นป้ายทะเบียนนะ ท่อ เจ ที ซี ชุดแต่งประมาณนี้ นี่ดูดิทุกคนทรงเนี้ยสวยมาก สวยจริง นี่ทรงสี่ประตู ถ้าทรงห้าประตูอ่ะ คือบอกเลยว่า <laughs> หล่อ หล่อ หล่อได้ไม่แพ้กันนะฮะ นี่ สวยมากนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายรีวิวแบบนี้มาพอสมควรเลยนะ ก็พยายามปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็หาแนวทางของ เอ่อช่องให้แบบปกติเวลาผมทำคอนเทนต์น่ะมันเดิมๆเนอะเออมันตัวผมเองยังดูแล้วแบบมันน่าเบื่อเพราะ Mazda มันก็ไม่มีอะไรใหม่ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนช่วยตัดสินใจได้ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ